หนึ่ง
อ่าเดี๋ยวเก็บขนมไปดีๆนะครับอ่ะยังไงยังไง
เอาแล้วก็ตายครับที่ซื้อช็อกโกแลต
พูดเพราะพูดให้มันชัดๆเจนพูดให้มันเสียงดังๆไม่ใช่ไอ้ยยฟังไม่รู้เรื่องมาเอาใหม่ลูกพูดดีๆครับ
ขอบคุณครับป้าตายกับลุงตาและพี่เติ้ลครับ
อืมไหว้สวยไหว้สวยไหว้สวย
ที่ซื้อช็อก ที่ซื้อช็อกโกแลตมาให้หนูครับ
ครับ ครับ โอเค เต็มตู้ไปหมดอะพ่อซื้อมาให้สองรอบก็ยัง
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หมดยังที่พ่อซื้อมาให้หมดยังครับ
ยังครับ
ยังอยู่โอ้โหนะฮะกินไปได้เป็นอีกเดือน ไม่ต้องรีบกินนะลูกนะค่อยๆกินนะ
หนูว่ามีหลายอันเลยอันนี้เป็นแบบช็อกโกแลตอันนี้เป็นแบบ
ครับ
สิบ
เออแล้วเดี๋ยวเย็นพ่อ พาไปซื้อไอติมมาตุนไว้นะ
ไอติมหนูไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเอาไอติมไม่เอาแล้วไม่เอา
เพราะว่าในตู้เย็นหนูมีไอติม
เอาตังหยอดปุกไหมตังหยอดปุกไหม
อยาก
เออ
แต่แต่แบบนี้จะแช่ตู้เย็นนิดนึง
ไปไปทยอยแช่ได้แล้วเดี๋ยวมากินข้าวกับพ่อเอาเอาเอาลูกชิ้นหมูไปแช่ด้วยลงไป
ขอตรวจดูก่อน กงครับ